ลงไปเถอะ
คุยดิพูดกันดิ
พูดบางที
ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
วันนี้จะกินข้าวแกงหน่อไม้ ทำงานเสร็จ
พอ นี่วะ
ลุกขึ้นปวดเอว
โอ้โห เขายิ่งว่าเสื้อเปื้อนอยู่
เนี่ยหนูถ่ายให้ผอมเลยนะ
ถ่ายผมเดียว <laughs> แล้วเดี๋ยวให้หวานถ่ายให้ไม่เปื้อนก็ได้
ครูบาถามไงอ๋อยังไม่ถึงขั้นลูกศิษย์
ยัง
ยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์ยังไม่ได้เป็นเลย
ยังไม่ได้ยกครูเพราะว่ายังไม่ได้ยกขันยกครูเพราะว่ายังไม่ได้ยัง
ยกแก้วอย่างเดียวเลยไม่ยกขันเลย เฉียนงงมากนะ นี่ฟ้าสีสวย
ฟ้าเลย
ฝนมันจะตกไง
วันนี้จะหวานข้าว บอกไอ้
ไม่รับสายเหรอ
ส่วนยังไม่รับสาย
ยังไม่ตื่นมั้ง
มาแล้วรถบ้านนานะ
ต่องมา
ใช่ไหม
ใช่ดิ
เข้าไหนนะ เข้าเลย
นู่นนะฝั่งนู้น
เฮ้ยเสียบไฟไว้เปล่า เฮ้ยเสียบไฟไว้เปล่า
เสียบก็แค่ช็อต
เราคุยเรื่องวันที่5ด้วยที่เราจะไปรับช้างใหม่อ่ะนี่ช้างเก่า
เดี๋ยวไปรับช้างเก่า
ช้างเพิ่ม
ถังเพิ่มไง
พูนซับไง
รับ
พูนซับ
แกมาเลย
โอ้โหแบตไม่รู้จัก
มาเลยล้อแม่เหยียบดินได้หน้าโห
ชาร์จเราอะ
ลานะ
ทำไมไม่ไลฟ์สดอะ
พอแล้ว
YouTube ป่ะเหรอไลฟ์ YouTube ป่ะเหรอ เฮ้ยเราเวลาเราถ่ายวิดีโอเราต้องนอนกล้องที่
นอนกล้องภาพมันก็เราว่าตัวหายอะดิเนี่ยอันเนี้ยภาพแนวตั้งเราต้องถ่ายมุมตั้ง
ไม่ใช่นะเดี๋ยวลองโหลดดู
อ๋อมันจะนี่ใช่ไหมการแสดงภาพอะมันจะย่อไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ไม่เวลานั้นมันจะเป็นอย่างนี้เวลาเราลง YouTube แล้วอะ
แต่เราจะผอมนะ ไม่ชอบหรอ
ลองอัพดูเลยลองอัพลง YouTube ดูได้เลย แล้วก็ถ่ายใหม่ครึ่ง
เดี๋ยวตีไง
ไอ้นั่นก็ได้ไลฟ์ใน TikTok ก็ได้แล้วเนี่ย ครูผู้ติดตาม1,000แล้วอะ
ลองดิ ลองสิลองอันนี้ลองคลิปอันนี้เลย